สถาบันเสริมความงามครบวงจรชั้นนำที่ได้รับความเชื่อถือและตรงตามมาตรฐานมากที่สุดของไทยอย่าง SLC Clinic นะคะ ที่มีมากกว่า ยี่สิบสี่ สาขาทั่วประเทศ และเป็นผู้นำเทรนด์นวัตกรรมแห่งความงามของผิวพรรณด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย พร้อมด้วยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมากประสบการณ์ ภายใต้การบริหารงานโดยแพทย์หญิงพิมพิดา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร SLC Group ได้จัดงาน SLC Grand Launch Volnewmer นะคะ กับการเปิดตัวเจ้าแรกของการนำ Volnewmer เครื่องมือทางการแพทย์กับนวัตกรรมความงามสุดล้ำมาใช้ ซึ่งให้ประสิทธิภาพด้านการยกระดับนะคะ และฟื้นฟูสภาพผิวด้วยความถี่ขั้นสูงสุดในกลุ่มเครื่องมือแพทย์ ณ SLC Concept Clinic สยามสแควร์ซอยสอง ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา โดยภายในงานนะคะ ได้รับเกียรติจากนายเซิร์กซังยุบนะคะ Chief Executive Officer และคุณอุมาพรนะคะ Aesthetic Business Unit Director บริษัท Quantum Healthcare Thailand ผู้นำเข้าและจำหน่ายเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลสถาบันความงามชั้นนำของเมืองไทย พร้อมด้วยเหล่าบรรดานักแสดงนะคะ อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอย่างสาวขวัญอุสามณี แล้วก็หนุ่มเอิร์ธแล้วก็หนุ่มมิกเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ก็วันนี้เป็นการเปิดตัวเป็นครั้งแรกที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ ก็เป็นนวัตกรรมที่ใหม่เลยสำหรับเมืองไทยก็คือเครื่องยกกระชับชื่อว่า Volnewmer นะคะ แล้วก็ผู้บริหารจากเกาหลีเนี่ยมาเปิดตัวด้วยตัวเองเลยค่ะ ก็เป็นเครื่องที่ สามารถที่จะสร้างคุณภาพของผิวได้ แล้วก็ทำให้ยกกระชับได้โดยที่ไม่เจ็บนะคะ ราคาเข้าถึงได้นะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ จริงๆ SLC นี่ก็คือสยามเลเซอร์คลินิกนะคะ ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราเนี่ยมีความละเอียดอ่อน แล้วก็เป็นผู้นำจริงๆในเรื่องของการเลือกเครื่องมือทุกอย่างนะคะทำให้ทุกคนน่ะคิดว่าถ้าเกิด SLC เลือกอะไรเนี่ยก็มักจะเป็นเครื่องมือที่น่าเชื่อถืออยู่แล้วนะคะ ซึ่ง ตัว Volnewmer เนี่ยเป็นเครื่องหนึ่งที่เราทำการศึกษามาสักระยะหนึ่งแล้วว่าเครื่องดีจริงนะคะ ได้ผลจริง แล้วก็สามารถที่จะเข้ากับคนไทยได้ดีนะคะ แล้วก็เกาหลีนี่ดังมากเลยค่ะ จริงปีนี้ SLC เราเปิดประมาณเจ็ดสาขานะคะ แล้วก็เรามีแบรนด์น้องใหม่ชื่อซิลีนะคะ ก็เป็นแบรนด์ในเรื่องของสุขภาพ ก็ฝากด้วยฝากฝากแบรนด์ซิลีด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็เราตื่นเต้นมากเลยสำหรับแบรนด์ใหม่นะคะ ส่วนเครื่องมือใหม่ก็เหมือนวันนี้เลยที่เรามีนวัตกรรมใหม่เครื่องมือใหม่หมอมั่นใจว่าเครื่อง Volnewmer นะคะจะเป็นเครื่องหนึ่งที่ SLC เลือกแล้วก็ไม่ไม่น่าจะผิดแล้วสามารถทำตลาดในเมืองไทยได้จริง สามารถทำให้ลูกค้าของคนไทยเนี่ยค่ะตอบโจทย์ในเรื่องของคุณภาพผิว แล้วก็การยกกระชับได้อย่างดีค่ะ ใช่ค่ะเอ่อ Volnewmer เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เป็นเอ่อในเรื่องของโฟกัสอัลตราซาวด์ที่จุดเด่นก็คือเข้าถึงง่ายนะคะความคำว่าเข้าถึงง่ายก็คือสมัยก่อนการใช้เครื่องยกกระชับในเทคโนโลยีนี้ก็จะเป็นราคาที่สูงเป็นแสนนะคะ แต่ว่า Volnewmer เนี่ยสามารถพัฒนาจนสามารถราคาที่เข้าถึง ไม่จำเป็นต้องซื้อช็อตเยอะๆ สามารถแบ่งซื้อ หนึ่งร้อยช็อต สองร้อยช็อตสำหรับคนที่เป็นปัญหาน้อย หรือว่าวันนี้ก็จะมีน้องวัยรุ่นมา endorse หรือว่ามาร่วมเปิดตัว เพราะว่าเหตุผลก็คือวัยรุ่นก็สามารถเข้าถึงเครื่องมือนี้ได้ เพราะว่าราคาเอ่อน่ารักนะคะ แล้วก็เอ่อมีความปลอดภัยสูงนะคะ แล้วก็เครื่องมือเชื่อถือได้ เครื่องมือดีจริงนะคะค่ะ
어, 가장 이제 혁신 기술이 들어갔다는 게 차이점이고요. 혁신 기술이라고 하면은 지속적인 수냉 쿨링 시스템이고 그 외에도 다양한 안전성과 어, 효과성을 담보하기 위한 혁신 기술들이 들어갔어요. 그래서 뭐 한마디로 얘기하면은 안전하고 부작용이 없고 덜 아프고 효과가 좋은 그런 제품이라고.
ค่ะก็ที่แตกต่างจากเครื่องอื่นนะคะก็คือเครื่องนี้เนี่ยมีความปลอดภัยค่ะไม่มีความเจ็บไม่มีผลกระทบหลังหลังทำมาค่ะแล้วก็เห็นผลได้ทันทีเลยด้วยเทคนิคที่อ่าเป็นการใช้คลื่นความเย็นนะคะแล้วก็คลื่นความถี่ที่สั่นผิวให้ช่วยลดความเจ็บปวดได้ค่ะอันนี้คือจุดแตกต่างจากเครื่องอื่นค่ะ
우리는 확신을 합니다. 왜냐하면 에스엘씨가 선택을 했으니까요.
ก็สิ่งที่มั่นใจที่สุดค่ะคือเขามั่นใจในเทคนิคแล้วก็เครื่องคุณสมบัติของเครื่องนี้ค่ะแล้วยิ่ง เอส ไอ ซี เนี่ยให้ความไว้วางใจในการเลือกเครื่องนี้ด้วยเขาก็เลยยิ่งมั่นใจในคุณภาพของเครื่องนี้มากขึ้นไปอีกค่ะ
그리고 저 확, 다른 확신하는 이유는 어, 태국으로 가치 있는 제품을 제공해 드리기 위해서 한 일 년 반 동안의 field test를 한국에서 거쳤습니다. 그래서 문제될 요소들을 다 제거하고 완벽한 상태의 제품을 제공해 드리기 때문에 아무런 문제 없이 성공할 것이라고 확신합니다.
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มั่นใจเกี่ยวกับเครื่องตัวนี้นะคะด้วยความที่เครื่องตัวนี้ก่อนที่จะนำเข้ามาผลิตมาจำหน่ายในประเทศไทยอะค่ะได้มีการ test ระบบมาแล้วกว่าหนึ่งปีครึ่งค่ะซึ่งปัญหาต่างๆที่พบเจอจากการใช้เครื่องนี้เขาได้กำจัด pain point พวกนี้ออกไปหมดแล้วค่ะ
ก็เป็นข่าวดีนะคะที่ผู้บริโภคแล้วก็เอ่อ customer ในเมืองไทยอะค่ะสามารถมีสินค้าที่ดีๆเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ความปลอดภัยสูงราคาน่ารักนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่เจ็บด้วยนะคะ แล้วก็ฝากสำหรับ เอส แอล ซี ตอนนี้นะคะก็มีให้บริการ Volnewmer ทุกสาขาแล้ว แล้วก็คาดว่า Volnewmer น่าจะเป็นเครื่องที่ success ในเมืองไทยเหมือนกัน ยินดีที่ SLC เป็นส่วนหนึ่งในการเปิดตลาด Volnewmer เมืองไทยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ต้องการฟื้นฟูสภาพผิวให้ดูอ่อนวัย สวยสดใสรับซัมเมอร์นะคะ ด้วยนวัตกรรมสุดล้ำ Volnewmer สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ SLC Clinic ทุกสาขา หรือจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage รวมไปถึง ไลน์ Official ได้เลยนะคะ